ออกจากจวนเป็นต้องเกิดเรื่องวันนี้ก็เช่นกันค่ะ อีซิ่วเขามาชวนอีหนิงไปจิบชา ซึ่งในร้านเนี้ยก็จะมีแต่บรรดาคุณหนูฮูหยินมาใช้บริการ ซึ่งในวันเนี้ยก็รวมถึงเซียวอินด้วย และหลังจากจิบชาเสร็จอีหนิงเขาก็ออกไปเดินเล่นชมสถานที่ เห็นเซียวอินอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งก็คือสุยหยง เป็นลูกชายคนสุดท้องของสีกัวกง โดนเลี้ยงมาแบบเอาอกเอาใจมาตลอด ไม่ค่อยมีใครกล้ามาอะไรด้วย แถมยังมาชอบเซียวอินอีกต่างหาก แล้วก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรไม่เข้าหูเซียวอิน เซียวอินถึงได้เดินหนีออกมาเจอกับอีหนิง แล้วพอเห็นอีหนิงน่ะเซียวอินก็ยิ่งไม่สบอารมณ์ทักทายไปส่งๆแล้วก็เดินหนีไปสิวหยงเห็นแบบนั้นก็เลยรั้งตัวสาวใช้มาถามว่าผู้หญิงคนนั้นที่เซียวอินดูไม่ชอบอ่ะนางเป็นใคร สาวใช้ก็บอกว่าเป็นคนที่ทำให้คุณหนูของเราเสียอารมณ์จนทำท่าทางไม่ดีกับท่านสิวหยงเนี่ยก็เลยคิดที่จะออกหน้าแทนเซียวอินจัดการอีหนิง โดยการใช้วิธีเดินไปพูดตรงที่อีหนิงไปนั่งอยู่ประมาณว่าอีหนิงเอาป้ายหยกของสิวหยงไป และถ้าอีหนิงไม่สามารถยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เอาไปอ่ะก็ต้องตามสีหยงไปในห้องให้สาวใช้เนี่ยตรวจสอบว่าเอาไปจริงหรือเปล่า ซึ่งตรงที่สีหยงเขาเดินไปพูดอ่ะมันก็มีบรรดาคนหนูฮูหยินที่นั่งอยู่ด้วยกว่าครึ่งในนั้นก็รู้จักว่าสีหยงเนี่ยเป็นใคร แล้วก็มองว่าอีหนิงอ่ะเป็นแค่อนุของขุนนางสูงศักดิ์ที่เลี้ยงไว้นอกจวน ก็เลยคิดว่าอีหนิงเนี่ยอาจจะเอาไปจริงๆ ทีนี้ก็เลยพากันพูดมาประมาณว่าให้อีหนิงอ่ะตามสีหยงไปตรวจสอบ ถ้าเอาไปก็คืนไม่เอาไปก็แล้วไป ส่วนอีหนิงอ่ะเขาก็ไม่อยากที่จะใช้ชื่อจวนอิงกัวกงมาอยู่สถานการณ์ และใกล้ๆเนี่ยก็ยังมีทั้งชิงฉีกับองครักษ์เสินเลี่ยนที่พักผ่อนกันอยู่ จึงกล้าที่จะตามสีหยงไป อีกด้านอ่ะลู่เจียเสียก็อยู่บนชั้นสองจิบชาอยู่กับใต้เท้าฟู่ พอมองลงมาก็เห็นพอดีว่าสีหยงเนี่ยตามพัวพันอยู่กับอีหนิง ลู่เจียเสียก็เลยสั่งให้คนตามไป ทางด้านอีหนิงที่พอเดินตามสีหยงไปด้วยแล้วอ่ะสีหยงนางอ่ะกลับชวนอีหนิงกินข้าวในห้องแถมยังบอกจะให้รางวัล อีหนิงเห็นแบบนั้นก็เลยว่าจะกลับ ทีนี้สีหยงจึงเห็นว่าอีหนิงอ่ะไม่หลงกล ก็เลยสั่งให้องครักษ์เข้ามา แล้วก็ยื่นมือไปจะจับอีหนิงไว้ อีหนิงที่กำลังเริ่มโมโหแล้วก็เลยพลิกมือตีสีหยงไปทีนึงซึ่งสีหยงนางก็แบบรู้สึกแค่คันๆนะไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไร จากนั้นก็เลยคว้ามืออีหนิงเอาไว้ได้อีกครั้ง พอสาวใช้จะเข้ามาช่วยองครักษ์ของสีหยงเนี่ยก็กันไว้ อีหนิงก็คือโมโหหัวลุกเป็นไฟแล้วตอนเนี้ยคราวนี้อีหนิงก็เลยยกขาเตะเข้าที่หน้าขาของสีหยงไปเลย คราวนี้แหละแกเจ็บจริง แต่ถึงอย่างนั้นสีหยงนั้นก็ยังปากดีได้อยู่ อีหนิงก็เลยยิ้มหยันก้าวเข้าไปสองก้าวเข้าประชิด จนสีหยงเนี่ยตะลึงจังงัง แล้วก็ยังถูกอีหนิงบีบต้อนจนก้าวถอยไปหลายก้าว อีหนิงก็เลยพูดว่าไม่ใช่แค่เตะข้ายังจะถีบเจ้าด้วย พูดแล้วก็ถีบเข้าไปแบบไม่ออมแรง จนสีหยงเนี่ยก้าวถอยหลังไม่ทันระวังตกลงไปในสระน้ำเลยแก ซึ่งคราวเนี้ยสีหยงนางก็โมโหขึ้นมาจริงๆ และก็เลยสั่งให้องครักษ์จับตัวอีหนิง แต่พวกเสินเลี่ยนที่มีสาวใช้แอบมาแจ้งข่าวก่อนหน้านี้แล้ว และมาซุ่มรออยู่ พอเห็นว่าเกิดการต่อสู้ก็เลยกระโจนออกมาอย่างรวดเร็วเข้าล้อมปกป้องอีหนิงในทันทีสิวหยงที่แต่แรกคิดว่าอีหนิงเป็นแค่นายหญิงตระกูลทั่วไป พอเห็นว่ามีองครักษ์ออกมาปกป้อง แถมองครักษ์เนี่ยดูก็รู้แล้วว่าผ่านการฝึกฝนมาตระกูลทั่วไปไม่สามารถเลี้ยงดูองครักษ์แบบนี้ไหวแน่นอน ก็เลยคิดว่าสตรีที่ออกเรือนแล้วคนเนี้ยต้องมีสถานะไม่ธรรมดาเป็นแน่ เพราะจะมีอนุเลี้ยงไว้นอกจวนที่ไหนเป็นเช่นอีหนิงแบบนี้ ส่วนอีหนิงเนี่ยเมื่อหลุดพ้นจากสีหยงได้ ก็เลยเอาผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดมือช้าๆมองไปที่สีหยงแล้วก็พูดว่าแม้สามีข้าจะไม่ได้เกิดในตระกูลสูงศักดิ์แต่ก็ไม่ใช่คนที่จะหาเรื่องได้ง่าย เมื่อครู่ใส่ความว่าข้านำป้ายหยกท่านไป ตอนแรกข้าก็อยากจะอธิบายให้ชัดเจน แต่ใครจะคิดว่าท่านจะตามรังควานก่อความวุ่นวาย จนต้องพบจุดจบที่น่าอนาถเช่นนี้ แล้วป้ายหยกของท่านมีค่าสักกี่ตำลึงกัน สีหน้าของสุยหยงในตอนนี้ก็คือย่ำแย่ รู้ตัวว่าตัวเองอะเตะเข้ากับแผ่นเหล็กแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นด้วยความที่เลี้ยงดูมาแบบเอาอกเอาใจอะเนาะ มันก็เลยไม่มีอะไรที่ทำให้สีหยงนางไม่กล้าทำ เกี้ยวลูกสาวขุนนางนางก็ทำมาแล้ว คราวนี้ก็แค่เสียเปรียบในเรื่องของคนที่น้อยกว่าก็เท่านั้นเอง สีหยงก็เลยขี้ยิ้มออกมาแล้วก็บอกว่าป้าหยกหายไปจริงๆ ก็เลยร้อนรน ท่านดูสิป้าหยกหายไปแล้ว คือสีหยงอะนางคิดว่าถ้าตัวเองยืนการว่าหายแล้วอีหนิงจะทำอะไรมันได้ใช่ปะ แต่ทันใดนั้นเองเสียงหนึ่งก็เลยดังขึ้นมาว่าข้าก็อยากถามว่าป้าหยกนั่นมีค่าสักกี่ตำลึงกัน ซึ่งเสียงนี้ก็คือลู่เจียเสวียนั่นเองค่ะ นางมาพร้อมกับทหารคนสนิท และทหารที่มาด้วยก็ได้เข้ามาล้อมวงไว้สีหยงที่เห็นลู่เจียเสวียเนี่ยก็จำได้ว่าคนเนี้ยคือลู่เจียเสวียจึงรู้ว่าตนเนี่ยก่อเรื่องเดือดร้อนเข้าให้แล้วจริงๆ และลู่เจียเสวียก็ถามอีกว่าป้ายหยกมีราคาเท่าไหร่ข้าจะชดใช้ให้เจ้าต้องการหรือไม่ ซึ่งการที่ลู่เจียเสวียมาช่วยครั้งเนี้ยก็เพราะเห็นว่าอีหนิงเป็นลูกของเว่ยหลิง บวกกับเห็นท่าทางของอีหนิงที่จัดการกับสีหยงอะแล้วมันไปเหมือนกับภรรยาของตัวเองที่ตายไป เพราะตอนนั้นที่ลู่เจียเสียไม่อยากไปเอ้อระเหยลอยชายในหน่วยทหารก็ไปนอนเล่นในห้องอีหนิงไปแกล้งไปแหย่เขา ซึ่งอีหนิงที่ต้องการประพฤติตนอยู่ในกรอบก็เลยอดทนสะกดกั้นความคุกรุ่นเอาไว้แล้วก็ฝืนยิ้มออกมา แต่พอลู่เจียเสียหลับนะอีหนิงก็เลยแอบวาดหนวดแมวบนหน้าของลู่เจียเสีย แล้วพอลู่เจียเสียตื่นมาเห็นหน้าตนเนี่ยก็เลยไปหาอีหนิงเพื่อที่จะคิดบัญชี แต่อีหนิงกลับทำหน้าไร้เดียงสางุนงงตอบกลับมาลู่เจียเสียเห็นแบบนั้นก็เลยดึงอีหนิงเข้าไปในอ้อมกอดจมพิษที่ใบหน้าของอีหนิง ถูหมึกเข้ากับดวงหน้าสะอาดสะอ้าน ใช้ต้อหนวดถูไถใบหน้าของอีหนิง จนอีหนิงน่ารู้สึกเจ็บ จนต้องขอร้องวิงวอนบอกว่าตนรู้สึกไม่สบายลู่เจียเสียที่รู้สึกว่ารังแกจนพอประมาณแล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นประคองใบหน้าของอีหนิงแทน แล้วใช้ปลายนิ้วเช็ดใบหน้าให้อีหนิงอย่างระมัดระวัง กลับมาที่สิวหยงที่ตอนนี้ใบหน้าซีดขาวไปแล้ว แล้วพอหันกลับไปมองหน้าอีหนิงก็เห็นว่าอีหนิงกำลังมองสีหยงด้วยสีหน้าที่เย็นชาอยู่ สิวหยงจึงยิ่งรู้สึกอับจนอย่างไม่อาจพรรณนา รีบประสานมือกล่าวว่า ตนไม่รู้ว่าหูหยินท่านนี้มีความเกี่ยวข้องกับลู่เจียเสีย เดี๋ยวข้าเนี่ยจะขอขมาหูหยินท่านนี้ ขอใต้เท้าอย่าได้ถือสา แต่ลู่เจียเสียนางที่เป็นคนร้ายๆอยู่แล้วเนาะ ก็เลยบอกว่าขอขมานะคงไม่จำเป็นแค่เจ้าตบหน้าตัวเองสักสองฝ่ามือก็พอ ได้ยินแบบนั้นสีหน้าของสีหยงก็ยิ่งย่ำแย่ขึ้นไปอีก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่โมโหตัวเองที่ออกหน้าทำตัวเด่น ก็เลยทำใจแข็งและตบหน้าตัวเองไปสองฝ่ามือ ซึ่งเสียงตบเนี่ยก็ดังก้องกังวานสุดๆ ตบหน้าตัวเองแล้วก็ยังต้องขอบคุณลู่เจียเสียที่ชี้แนะอีกด้วย พอขอบคุณแล้วเนี่ยก็เลยจะกล่าวลา แต่ลู่เจียเสียก็ยังไม่พูดว่าให้ไปหรือไม่ให้ไป แน่นอนว่าสีหยงนางก็ไม่กล้าไปเว้ย แต่พอลู่เจียเสียโบกมือนางก็เลยรีบกลับไปเลย ส่วนอีหนิงอ่ะไม่ได้ดีใจที่ลู่เจียเสียมาช่วยนะ เพราะว่านางก็รู้สึกว่านางอ่ะจัดการคนได้ สำหรับสีหยงอ่ะถ้าใช้เหตุผลคุยไม่ด้วยได้ อีหนิงก็กะว่าตีให้พิการไปเลย แต่พอลู่เจียเสียมาช่วยเนี่ยก็เลยต้องขอบคุณ ทีนี้อีหนิงก็เลยยอบตัวและกล่าวขอบคุณ พร้อมก็ขอตัวกลับไปด้วยเลย แต่ลู่เจียเสวียเนี่ยยังไม่ให้กลับ อีหนิงก็เลยได้มานั่งปอกทับทิมให้ลู่เจียเสวียที่เล่นหมากกับท่านเจ้ากรมอยู่ในห้อง ที่อีหนิงได้มาปอกทับทิมอ่ะเพราะว่าลู่เจียเสวียก็แค่อยากจะลงโทษอีหนิง เพราะว่าทุกครั้งที่ลู่เจียเสวียช่วยอีหนิงไปอ่ะอีหนิงมันจะทำท่าทีที่ดูแล้วไม่ได้ซาบซึ้งต่อการช่วยเหลือเลยสักนิด นางก็เลยหิ้วอีหนิงมาปอกทับทิมให้ซะเลย ส่วนอีหนิงเนาะนางก็นั่งปอกทับทิมไปดูลู่เจียเสวียเดินหมากไป แล้วก็คิดในใจว่าลู่เจียเสวียเนี่ยเดินหมากได้แย่มาก ท่านเจ้ากรมหรือว่าใต้เท้าฟู่ก็ยังต้องอ่อนข้อให้ลู่เจียเสวีย แต่ถึงอย่างนั้นนะลู่เจียเสวียก็ยังคงแพ้ และพอแพ้เนี่ยก็ยังพูดมาอีกว่าเป็นเรื่องของเล่นของพวกบัณฑิต อีหนิงเขาก็รู้อะเนาะว่าลู่เจียเสวียถึงจะเป็นอัจฉริยะในการจัดทัพ แล้วก็เป็นคนที่ลายมือสวย แต่สำหรับลู่เจียเสวียเนี่ยพวกพินหมากวาดภาพเป็นเรื่องที่ไร้สาระ ทางท่านเจ้ากรมก็เลยพูดว่าอีหนิงเป็นภรรยาของท่านจงหยวน ทักษะก็น่าจะไม่เลว ไม่งั้นก็ลองให้มาเล่นแทนท่านดู อีหนิงที่แบบว่าแกะทับทิมจนเมื่อยมือแล้ว ก็เลยตอบตกลงที่จะมาเล่นแล้วก็มานั่ง พร้อมกับกล่าวให้ท่านเจ้ากรมเนี่ยลงมาก่อนได้เลย ลู่เจียเสียพอเห็นแบบนั้นก็เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย แต่ก็นั่งอยู่ข้างๆมองอีหนิงเดินหมากโดยที่ไม่ได้พูดอะไร ระหว่างที่เล่นเนี่ยก็มีคนมารายงาน ว่ามีคนมาหาบอกว่าเป็นสาวใช้ของคุณหนูแห่งโจรอิงกัวกง ลู่เจียเสียเนี่ยก็เลยอนุญาตให้สาวใช้เข้ามาได้ ซึ่งสาวใช้คนนี้ก็คือฝูหง เป็นสาวใช้ชั้นรองคนหนึ่งของอีหนิงที่หลัวเซินหยวนให้มา ฝูหงเดินเข้ามากระซิบข้างหูอีหนิงว่าฮูหยินลู่ที่ท่านสนทนาด้วยที่หอเสียงอินคราก่อน ได้ยินว่าท่านมาดื่มชาที่นี่ จึงส่งคนมาเชิญท่านไปร่วมเสวนาเจ้าค่ะ อีหนิงที่ได้ยินแบบนั้นก็ทำหมากกระทบกระดาน แล้วก็รีบบอกกับฝูหงว่าเรื่องนี้อีกครู่ค่อยกล่าว ด้วยพอกลัวว่าจะเผยพิรุธต่อหน้าลู่เจียเสีย ก็เลยมองไปทางลู่เจียเสียเห็นว่าลู่เจียเสียดูไม่ได้อะไร ก็เลยคิดว่าลู่เจียเสียเนี่ยน่าจะไม่ได้ยินที่ฝูหงพูด ก็เลยโล่งใจไปเปราะหนึ่ง และก็คิดว่าเซี่ยหมินทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ส่วนใต้เท้าฟู่หรือท่านเจ้ากรมทหารก็เลยบอกว่าวันหน้าให้ลู่เจียเสียไปเล่นกับพวกตนที่หยงเล่อฝาง ซึ่งมันเป็นบ่อนพนันที่ขุนนางชั้นสูงเขาชอบไปเล่นกัน แต่ลู่เจียเสียเนี่ยกลับตอบว่าถ้ามีเวลาเดี๋ยวค่อยว่ากัน ทีเนี้ยใต้เท้าฟู่ก็เลยหันไปทางอีหนิงบอกว่าดูท่านพ่อบุญธรรมของท่านตานีดูท่าเขาคงกลัวว่าจะแพ้ ทีเนี้ยอีหนิงก็เลยบอกว่าคงเกรงว่าใต้เท้าฟู่จะแพ้มากกว่าใต้เท้าฟู่อย่าเล่นกับเขาเลยเจ้าค่ะ พอพูดประโยคนี้เสร็จเท่านั้นแหละลู่เจียเสียที่จิบชาอยู่ก็หยุดจิบชาโดยพลัน บรรยากาศก็เปลี่ยน อีหนิงก็งงสิฉันพูดอะไรผิดวะ เพราะว่าลู่เจียเสียเนี่ยเล่นพนันเก่งจะตาย คนพวกเนี้ยไม่มีใครรู้เลยเหรอ ทีเนี้ยผู้ติดตามคนหนึ่งของลู่เจียเสียก็เลยพูดขึ้นมาว่าใต้เท้าของพวกเราน่ะไม่เคยเล่นพนัน ท่านทราบได้อย่างไรว่าเขาเล่นเก่งใต้เท้าฟู่ที่เห็นแบบนั้นก็เลยถามขึ้นมาว่าลู่เจียเสียเนี่ยเล่นพนันเป็นด้วยหรอ เหตุใดข้าจึงไม่รู้มาก่อน อีหนิงที่ฟังมาถึงตรงเนี้ยทั้งร่างก็พันนิ่นค้าง เพราะต่อให้ใต้เท้าฟู่จะไม่รู้ แต่ทำไมคนของลู่เจียเสียถึงพูดว่าลู่เจียเสียไม่เคยเล่น ทีนี้ลู่เจียเสียนางก็หัวเราะออกมา พูดด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบคล้ายความสงบก่อนที่จะเกิดพายุพูดว่าข้าเล่นการพนันไม่เป็น เพียงแต่ปีนั้นจำเป็นต้องพูดโกหก พอคิดคิดดูผู้ที่คิดว่าข้าเชี่ยวชาญการเล่นพนันทางใต้หล้าคงมีเพียงคนผู้นั้น ฟังถึงตรงเนี้ยมือของอีหนิงก็สั่นขึ้นมาอย่างรุนแรง และเกิดความคิดที่ว่าจะต้องหนี เพราะว่าถ้าไม่หนีก็เกรงว่าจะไม่รอด และตอนที่อีหนิงวิ่งหนีถ้วยชาก็ถูกลู่เจียเสียนะบีบจนแตกละเอียด อีหนิงที่เพิ่งก้าวออกจากประตูก็ถูกลู่เจียเสียนะจับไว้แน่น น้ำเสียงของลู่เจียเสียทุ้มต่ำราวกับต้องเค้นเลือดออกมาพูดว่าหลัวอีหนิงเจ้าจะไปที่ใด อีหนิงเนี่ยจึงคิดขึ้นมาได้ว่าตนไม่ควรที่จะวิ่งหนี เพราะถ้าไม่วิ่งมันก็ยังไม่อะไรใช่ไหม แต่พอวิ่งแล้วต่อให้ลู่เจียเสียไม่สงสัยก็ต้องรู้สึกสงสัยขึ้นมาในตอนที่อีหนิงวิ่งนั่นแหละ และดูจากท่าทางของลู่เจียเสีย ลู่เจียเสียเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วด้วยว่าอีหนิงน่ะคือใคร ลู่เจียเสียที่พอจับอีหนิงไว้ได้ก็กดอีหนิงไว้กับประตูไม่ยอมปล่อยอีหนิงไป แล้วก็พูดกับใต้เท้าฟู่โดยที่ไม่แม้แต่จะหันไปมองว่าใต้เท้าฟู่เกรงว่าวันนี้ไม่อาจอยู่เป็นเพื่อนท่านแล้ว พวกท่านออกไปก่อน ข้ามีเรื่องต้องคุยกับบุตรสาวบุญธรรม พอใต้เท้าฟู่ออกไปอ่ะภายในก็เหลือแค่ผู้ติดตามของลู่เจียเสียอยู่สองคน แต่ผู้ติดตามสองคนนี้ก็ถูกลู่เจียเสียคำรามออกมาด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราดว่าไสหัวออกไป จากนั้นลู่เจียเสียจึงลากอีหนิงเข้ามาด้านในแล้วปิดประตูลงกลอนส่วนอีหนิงเนี่ยก็กลัวจนหัวสมองว่างเปล่าไปแล้ว จากนั้นลู่เจียเสียเนี่ยก็คลายมือออกแล้วดึงอีหนิงนั่งลงไปบนตั่งไม้กล่าวว่าเมื่อครู่วิ่งหนีอะไร ร้อนตัวหรือว่าหวาดกลัว นอกจากที่จะพูดด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มต่ำแล้ว ใบหน้าของลู่เจียเสียเนี่ยก็เคลื่อนเข้ามาประชิด อีหนิงก็เลยรู้สึกทั้งคุ้นเคยแล้วก็แปลกหน้าอย่างยิ่งยวด และในยามเนี้ยอีหนิงก็คิดว่าคงได้แต่แซงโง่แล้วก็กล่าวว่าได้ท้าผู้บัญชาการกล่าวอะไรข้าไม่เข้าใจ ลู่เจียเสียก็เลยหัวเราะด้วยน้ำเสียงลึกต่ำกระทั่งฟังดูน่าหดหู่ จากนั้นเขาก็บีบปลายคางของอีหนิง ออกแรงกดนางไว้บนตั่งไม้กล่าวว่าเจ้าไม่เข้าใจหรืออธิราชถอดเกราะกระดูกแห่งความจงรักภักดีบนเขาชิงซาน แล้วตะกี้นี้สาวใช้ของเจ้าก็พูดถึงฮูหยินลู่คนหนึ่ง เจ้าคิดว่าข้าไม่ได้ยินหรือ จะแกล้งโง่ไปทำไม ในปีนั้นข้าต้องไปจัดการบางอย่างข้างนอก จึงหลอกเจ้าว่าจะไปเล่นพนัน ยามนั้นเจ้าไร้เดียงสานัก เชื่อคำพูดของข้ามาโดยตลอด และคาดไม่ถึงว่าเจ้าจะเชื่อจนบัดนี้ หลัวอีหนิง เจ้ากล้าพูดว่าไม่เข้าใจหรือ ถึงจะพูดมาขนาดนี้อีหนิงก็คือปฏิเสธท่าเดียวไม่ยอมรับอะไรทั้งนั้น ลู่เจียเสียก็เลยบอกว่าไม่ยอมรับใช่ไหม ได้ ข้ามีวิธีที่ทำให้เจ้าค่อยๆยอมรับกับข้า และระหว่างที่พูดอะริมฝีปากของลู่เจียเสียก็แทบจะทาบลงมาบนแก้มของอีหนิงอยู่มาล้อมล่อแล้ว และก็พูดต่ออีกว่า ระหว่างพวกเรายังมีอะไรที่แตกต่างไม่แตกต่างกันอีก เจ้าขึ้นเตียงกับข้า ข้ารู้จักเจ้าทั่วทุกซอกทุกมุม ประเดี๋ยวก็ได้รู้แล้ว อีหนิงได้ยินแบบนี้ก็โมโหจนสะบัดมือตบหน้าลู่เจียเสียแล้วก็บอกว่าข้าเป็นบุตรสาวบุญธรรมของท่าน ทั้งยังแต่งงานแล้ว ท่านคิดสิ่งใดอยู่ข้าไม่รู้ แต่ท่านจำคนผิดแล้ว ลู่เจียเสียก็แบบให้ปล่อยเจ้าไปหรือไม่มีทาง พอนางพูดเสร็จนางก็เลยลุกขึ้นไปจับอีหนิง และคิดว่าหากอีหนิงคนเนี้ยก็คือหลัวอีหนิงจริงๆอ่ะก็เป็นตัวของเขาเองที่ประคองอบอุ้มนางเข้าสู่มือของผู้อื่น ทั้งยังมอบสินเจ้าสาวให้นางอีกด้วย และเรื่องที่เคยทำไม่ดีกับอีหนิงในหลายๆครั้งด้วยความไม่รู้เหล่านั้นนะก็ทำให้ลู่เจียเสียเนี่ยอยากจะทำลายล้างทุกสิ่งเลย และในตอนนี้ลู่เจียเสียก็มั่นใจไป เจ็ดถึงแปด ส่วนแล้วว่าอีหนิงคนนี้ก็คือหลัวอีหนิง แต่ก็ยังเหลือเผื่อไว้ว่านี่อาจจะเป็นภาพลวงตา ในขณะนั้นเองด้านนอกเนี่ยก็เริ่มมีเสียงวุ่นวาย เพราะว่าจินจูเนี่ยไปตามชิงชี่มา ส่วนด้านในอีหนิงก็กัดมือของลู่เจียเสียเต็มกำลัง แต่ลู่เจียเสียก็เลยว่าเจ้าโง่หรือถึงกับกัดข้า ข้าจะปล่อยให้เจ้ากัด อย่างไรเจ้าก็อย่าได้คิดจากไปอีก ต่อให้เจ้าไม่ใช่นางก็ต้องติดตามอยู่ข้างกายข้ายอมรับเสีย บอกข้ามาว่าใช่หรือไม่ ระหว่างนั้นเองอีหนิงก็พลิกมือไปสัมผัสเข้ากับเข็มเงินบนตั่งไม้ ก็เลยเอาเข็มเงินเนี่ยแทงไปที่หน้าของลู่เจียเสีย ลู่เจียเสียก็เลยหลบตามสัญชาตญาณ อีหนิงจึงอาศัยจังหวะเนี้ยสะบัดหนี และคิดว่าถ้าหนีไปประตูเนี่ยน่าจะไม่ทันเพราะประตูมันลงกลอนไปแล้วอะเนาะ ก็เลยกระโดดหนีทางหน้าต่างแทน โชคดีที่เจินจูเหมือนรู้ แล้วมารอรับอีหนิงตรงข้างล่างทางหน้าต่างพอดี พวกสนเล่นที่รออยู่ก็ชักดาบเข้ามาล้อมอีหนิงไว้ พาออกไปอย่างรวดเร็ว ส่วนลู่เจียเสียเนี่ยก็พลิกตัวกระโดดตามลงมา แต่พอแผลเก่าที่ขาพอใช้แรงเกินกำลังกระทันหันมันก็เลยปวดขึ้นมาจนตามไปไม่ได้ ก็เลยตวาดด้วยเสียงกร้าวว่า หากเจ้าไม่อยากให้คนรอบกายเดือดร้อน ก็กลับมาหาข้าซะ ทว่าคนเนี่ยกลับหายไปแล้ว ลู่เจียเสียก็เลยหลับตาลง พูลมหายใจช้าๆ และเมื่อลืมตาขึ้นก็สั่งให้คนเนี่ยไปตามฮูหยินใหญ่ลู่มาคุย เพราะในวันเนี้ยลู่เจียเสียพบเงื่อนงำแล้ว และจะต้องเค้นความจริงออกมาให้ได้ หลัวอีหนิงไม่มีทางที่จะหนีตนไปได้ ส่วนอีหนิงนี่กว่าจะกลับมาถึงจวนฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว บนรถม้าก็ได้สั่งให้บอกทุกคนว่าห้ามปริปากพูดเรื่องในวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ